สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ก็จะมาทดลองนะครับสร้างสคริปต์หรือว่าทำเว็บแอปนะครับในการทดลองการคลิกปุ่มนะครับจากเว็บไซต์ ChatGPT นะครับซึ่งเป็น Open AI นะครับที่จะช่วยมนุษย์เนี่ยเขียนโค้ดได้ง่ายๆนะครับ มาดูว่า ถ้าผมนะครับขอความช่วยเหลือจาก ChatGPT แล้วผมสามารถจะไปทำสคริปต์ได้จริงหรือไม่นะครับโอเคนะครับ ผมจะมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า JavaScript นะครับ JavaScript แล้วก็นะครับผมจะไปทำปุ่มนะครับก็คือ button click นะครับ ถ้าผมจะไปทำปุ่มคลิกนะครับโดยใช้ JavaScript ในเว็บแอปของผมเนี่ยผมจะต้องทำอย่างไรนะครับ ผมก็พิมพ์ถามคำนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กด Enter สอบถามไปเลยครับ AI ก็จะเริ่มประมวลผลคำถามนะครับ แล้วก็แสดงตัวอย่างโค้ดขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับ นี่ button นั่นนี่ว่าไปเลยนะครับ นี่นะครับสร้าง ID นะครับสร้าง ตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตัวอย่างคำสั่งมาให้เรียบร้อยตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะไปทดสอบนะครับตามสคริปต์ที่ AI ตัวเนี้ยนะครับบอกมานะครับ โดยผมมาที่นะครับ App Script นะครับ แล้วก็ผมก็จะสร้างไฟล์ HTML ทดสอบขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า index ก็แล้วกันนะครับ กด enter ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะมา copy คำสั่งแรกนะครับ เขาบอกว่าให้เอาคำสั่งนี้ไปไว้ใน HTML นะครับ แล้วก็ Ctrl C หรือจะ copy ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับคำสั่งที่2นะครับ ให้นะครับ อ๋อตัวนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ทั้งชุดได้เลยนะครับcopy code นี้ครับ copy code นะครับ แล้วก็นะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมลบออกเลยนะครับ delete นะครับ Ctrl V ทั้งชุดไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมี input นะครับที่เป็น button นะครับ ชื่อว่า id ชื่อว่า my button นะครับ และมีคำว่า click me นะครับ จากนั้นก็จะมีการเขียนคำสั่งนะครับ const button นะครับ สร้างตัวแปรชื่อว่า button ขึ้นมานะครับ แล้วก็ document.get element by id my button เนี่ยไป get id นี้มานะครับ จากนั้นก็ button add event listener นะดักเหตุการณ์ว่ามีการคลิกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ถ้ามีการคลิก ก็ให้ไปรันฟังก์ชันนะครับ ก็ให้ alert ขึ้นมาว่า button click โอเคนะครับ กดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมารันทดสอบนะครับ เดี๋ยวทำเป็นเว็บแอปก่อนนะครับ ไปที่เว็บแอปครับ ทุกคนนะครับ การทำให้ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า AI ตัวนี้นะมันเขียนโค้ดให้เราและมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเปิดลิงก์ทดสอบขึ้นมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้ปุ่มมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองคลิกที่ปุ่มดูนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ button click เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะทำงานได้จริง ๆนะครับ สามารถที่เราจะ Copy Code นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การนำโค้ดนะครับ หรือว่าการขอความช่วยเหลือนะครับจาก Open นะครับ AI หรือว่า Chat GPT เนี้ยนะครับไปเขียนสคริปต์จริงๆนะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ประโยชน์กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ